ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ต้องถามว่าต้องทำการบ้านกันไหมแต่ละท่าน อย่างอย่างพี่หนิงต้องเริ่มพี่หนิงกันว่าต้องไปศึกษามาบทนี้
โอ้มากเลยครับมาก
ฉันจะเล่น
ใช่ใช่
ยังไงคะพี่หนิงคะ
เพราะว่าตั้งแต่ เพราะว่าเราแสดงมาตั้งแต่ เป็นชีวิตที่มีความสุขของครอบครัว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวก็คือสูญเสียภรรยาและลูกไปกับอุบัติเหตุ
ค่ะ
ก็คือเกิดพายุขึ้น
ค่ะ
ตรงนั้นเราก็ไม่เคยสูญเสียอย่างนั้น มันเป็นเรื่องอื่นที่สูญเสียแต่ว่าทางน้ำเราไม่เคยสูญเสียเราก็ต้องศึกษาอย่างนั้นว่าการที่จะช่วยเกิดพายุอยู่ในเรือเราก็ขับเรือไม่เป็น แล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มเจ็บป่วยมีโรคประจำตัวเป็นมะเร็ง
อืม
ที่ตับ
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องรักษาก็ได้คนนี้ขึ้นมาด้วยความ โศกเศร้าอยู่ระหว่างที่เสียภรรยากับลูกไป ก็คุณสินใจก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเราที่ที่สุดเพราะว่า
อืม
น้องสาวมันต้องการเงินเมื่อไหร่ถึงจะโผล่มาให้เห็นหน้า แต่ว่าคนที่ใกล้ชิดสุดคือคุณสินใจที่ดูแลเราอยู่ก็
อืม ค่ะ
ก็เลย มีได้เข้ามาเป็นคนใหม่ซึ่งนึกว่าภรรยาและลูกนั้นตายไปแล้ว
อืมอืมอืม
ทั้งหมดเนี่ย เราก็ต้องทำการบ้านมากมายแต่ว่าการบ้านเราก็ทำได้
ผ่านชีวิต
ตอบโจทย์ได้ง่ายขึ้นก็เนื่องจากผู้กำกับก็คือมีพวกสามมารผจญ
ฮะ <laughs> ยังไงครับ
มีใครบ้าง สามมารเหรอ
บางทีก็มีสี่มารผจญ
ฮะ
เป็น อุ้งมือมารเอ๊ะมันเป็นหนังหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะนี่ทะเลริษยาค่ะ
ไม่ใช่ ก็ธรรมดาคุณก็แสดงละครแสดงคุณมีผู้กำกับกี่คนล่ะครับ
คนเดียว
คนเดียวฮะ
อ่าก็นี่มันมีสี่คน
โอ้ เยอะเยอะไปหมด
เข้ามากัน
อ่า
นุงนังเลยนะ
เข้ามาช่วยดูแลก็เลยทำให้การบ้านของเรานั้นทำได้ง่ายขึ้น
อืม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 
อืมครับผมพี่นกแล้วครับเตรียมตัวยังไงฮะ
ก็เตรียมเสียงค่ะ
ครับ <laughs> ไปสู้
วอร์มร่างกายค่ะ วอร์มร่างกาย <laughs> ท่องบทให้ดีเพื่อจะได้เถียงเขาทัน
เออ มันต้อง warm จริงๆนะเพราะคนเรามันแผดเสียงขึ้นมาโดยที่ไม่ warm เนี่ยมันจะมีหน้ามืดนะ
อืม
ใช่ค่ะใช่แล้วแล้วมันใช้อารมณ์ตลอดนะจริงๆแล้วดูเหมือนแบบเล่นแรงๆหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มันเครียดเหมือนกันนะคะบทร้ายๆอะไรพวกเนี้ยเล่นเล่นแล้วก็โอ้โหเครียดกดดันเหมือนกันปวดหัวเหมือนกันนี่ขนาดแบบเขาให้บอกว่า
มันจะมีนะมันจะมีแบบวึดนะ อืมอืมอืม ใช่ใช่
super melodrama แล้วนะ คือไม่ต้องไม่ซับซ้อนไม่หลายชั้นเล่นไปเต็มๆนะก็ก็เหนื่อยอะค่ะแล้วก็ทุกฉากเนี่ยอย่างถ้าเข้ากับพี่บุ๋มวันไหนนี่ก็คือเหมือนแบบ วิ่งรอบสนามศุภสักสามรอบอะ
อืม
ทั้งกระชากทั้งตบทั้งตีทั้งเถียง
แผดเสียงแผด
ไม่ต้องเข้ายิมเลยนะคะกลับไปเหนื่อยเออ
อะไรเงี้ยอ่า เสียงแหบเสียงแหบเจ็บคอตลอดเวลามันก็ต้องทำการบ้านเหมือนกันนะคะ
อืมอืมอืม อืม
ครับ
คือออกกำลังกายให้พร้อม
อืม
อืมพี่บุ๋มนะฮะ
อืมอืม
ก็กลับบ้านก็ระบม คือแต่ผมไม่ค่อยเครียดเพราะผมเป็นคนชอบเล่นบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบเล่นแล้วเหมือนได้ปลดปล่อย
ฮะฮะ
ก็ก็เลยชอบแต่ว่าจะมีปัญหากับบทมากเลย
อืมอืม
คือเรื่องนี้บุ๋มจะเป็นคนพูดอะไรซ้ำซาก แล้วเวลาเราพูดอะไรไปแล้วเนี่ยบางทีบทยาวเป็นหน้าหน้าเหมือนเหมือนพูดแล้ว คือพูดเรื่องเดิมเหมือนพูดแล้วแต่เปลี่ยนคำเหมือนพูดแล้วแต่ก็เลยแบบทำยังไงดีถึงจะจำบทได้พูดแล้วพูดอีกแล้วเราก็จะ
พูดแล้วพูดอีก
ฮะ
แบบโอ๊ยยังไม่ได้พูดอีกเหรอแล้วก็เทคอยู่นั่นแหละพอตอนหลังต้องกลับมาบ้านก็เลยต้องตามหาตัวละครว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงพูดอะไรซ้ำซากก็เลยเจอคำตอบว่าเพราะว่ามันต้องการอยู่อย่างเดียวคือสมบัติของพี่ชายฉันต้องเป็นของฉันแกมันเป็นคนใช้ไพร่ต่ำสถุนอะไรเงี้ยจะพูดซ้ำมากเลยจะมีไพร่ต่ำสถุนเยอะมาก
อืม อืม ฮะ
นับแล้วได้รางวัล
อ๋อจริงก็เปล่า
เออเออ
มีด้วยเหรอ
ช่วยดูแล้วนับนะฮะส่งมานะฮะ
นะเยอะ
อ่าฮะ
ส่งมาส่งมา
มากเลย
ครับพี่อ้อยล่ะครับถูกกระทำฮะน่าสงสาร
เออ
ก็ถ้าสมมติว่า เอ่อ ต้องเตรียมน้ำตาไว้เยอะๆอะค่ะ
อืม
คือถ้าถ้าไม่มีร้องไห้เขาคงไม่จ้างอะค่ะ เอ็กแซก อะค่ะ เหมือนเขาจ้างมาร้องไห้อะค่ะ
<laughs>
เหมือนร้องไห้หน้างานศพอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เออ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 
ค่ะกี่เรื่องกี่เรื่องก็ร้องร้องทุกคิวถ้าทุกทุกคิวที่มีเล่นก็จะต้องมีร้องไห้ตลอด
อืม
จนแบบว่าโอ้นี่เขาจ้างเรามาร้องไห้อย่างเดียวเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
อะไรอีกอย่างในในเรื่องนี้ก็คือจะต้องเล่นเป็นคนที่แบบเหมือนความจำเสื่อม
โอ้
จะว่าอัลไซเมอร์ก็ไม่ใช่ จะว่าเออเออก็ไม่เชิงมันก็ไม่ใช่ความจำมันหายไปช่วงหนึ่ง
ความจำมันหายไปเลย ฮะ
อืมอืม
ก็เลยต้องจะจะเล่นยังไงให้คนดูมีความรู้สึกว่าเราสื่อออกไปว่า เนี่ยฉันคลับคล้ายคลับคลานะเอ๊ะเหมือนเคยเห็นนะเหมือนอะไรนะ เอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเล่นยากอยู่อ่าเล่นยากอยู่เหมือนกันนะคะ
เสียงนี้เคยได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ผู้กำกับเยอะมากนะครับพี่อุ้ยถึงขนาดต้องเดินจงกรมทำสมาธิเลยฮะ
ทำไมอะฮะ
มันมันมันไม่ใช่ผมอ่ะ
ครับ
มันเป็นชาวประมงแล้วก็บทหนักมากแล้วเป็นผู้ชายอ่อนแอขี้แย รักลูกรักเมียถูกคนเมืองหลอกอะไรเงี้ยตลอดเวลาแล้วก็ต้องสารภาพกับ
แล้วทำไมชี้มาที่เรา
พระพุทธรูป นี่เวลาเล่นนี่เจอกันแค่สี่คนนะครับสามท่านนี่เจอพี่หนิงหนึ่งฉากเจอนกหนึ่งฉากเจอบุ๋ม
ทางโทรศัพท์
ทางโทรศัพท์เท่านั้น
ก็ถ้าแทบไม่ได้เจอบุ๋มเลยถ้าเล่นกัน
ไม่ได้เจอเลยสี่
ไม่เจอ
ไม่เจอกันเลย
คนเท่านั้นเลยสังคม
เลย
โทรศัพท์เนี่ย
แคบมาก
ไม่แล้วเขาเจอตอนที่ผมสลบด้วยเขาเรียกไม่เจอ เออ
ถูก
เขาเจอผมตอนผมสลบอยู่ในโรงพยาบาล
เออเออไม่นับอันนั้น
แล้วเล่นคน
ไม่นับ
ไม่นับไม่นับ
เดียว
แล้วมาบอกเจอได้ยังไง
เล่นคนเดียวเล่นกับพระพุทธรูปอ่ะคุณ
อืม
ขี้แยร้องไห้พูดคนเดียวพูด
ฮะ
ก็เลยต้องขอทำสมาธิเหรอ
ทิ้งสาม ต้องครับไปถึงเขานัดเก้าโมงแต่ไปถึงเจ็ดโมงเดินจงกรมรอบโบสถ์
อืม
แต่เทคเดียวผ่านนะครับซีนนั้นนี่
นี่
ไปสร้างความคุ้นเคยเห
ได้ผล
อ่
รอฮะหรือ
ต้อง
า
หรือไปตั้งสมาธิ
ต้องต้องครับ ต้องต้อง
สมาธิ
อ๋อเหรอ
ต้องอย่างมากครับต้องอย่างมากเลย
ครับ น้องภูริกับน้องน้องบีต้องถามว่าคือได้ขโมยวิชาอะไรจากลุงลุงป้าป้าคุณตาคุณยายบ้าง
ฮะ
คือ
เมื่อกี้พี่
สวย
อะไรนะคะเลยดีกว่า
ไม่
โอเคครับพี่ครับเชิญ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 
คุณ
คืออย่างเอ่ออย่างป้าบุ๋มเนี่ยนะฮะ
อ่า
ไม่คือผมจะเรียกป้าบุ๋มอยู่แล้วเพราะว่าพี่บุ๋มเนี่ยเป็นเพื่อนกับกับเอ่ออาผมแล้วเขาพี่บุ๋มเนี่ยเป็นเป็นรุ่นพี่เขาเขาบอกว่าเออถ้าเจอพี่บุ๋มเนี่ยให้เรียกว่าป้าบุ๋ม
อืม อืม
แล้วก็เป็นเด็กเชื่อฟังไงคะ
ครับผมก็ป้าบุ๋ม
ผู้ใหญ่สอนมา
เชื่อฟังอามัน
ตลอด
อ่ามันเป็นหมอด้วยนะ
อ้าว
คือก็ก็ได้ได้เรียนรู้หลายอย่างครับ
ครับ
ก็อย่างทุกคนนะฮะเป็นเป็นนักแสดงที่ผมนับถือหมดทุกคน แล้วก็เหมือนเราเราก็ได้เข้าฉากด้วยเราก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจได้เรียนรู้ไปด้วยครับ
ค่ะวีก็เหมือนกันค่ะ คือเรื่องนี้ก็คือจะรันทดมากนะคะ ร้องไห้ตลอดเลย แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ไปเล่นมาใหม่แสงศูนย์ค่ะนั่นโปรโมทเลย ต้องเล่นร้ายค่ะ แล้วก็แบบไม่รู้จะเล่นร้ายยังไงดีก็แอบเอ่อแอบดูพี่นกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทริคนิดนึง
ด้วยเหรอ
แอบดูนิดนึง
ขโมย
ขโมยเลยไม่ใช่ก็แอบศึกษาค่ะ ศึกษาหลาย ๆ หลาย ๆ คนนะคะหลายๆ
อืม
ทุกทุกท่าน
ก็ได้ประโยชน์ไป ถือว่ามีมีโรงเรียน
ต้อง
มีโรงเรียนไปนะฮะ
พูดถึงเรื่องส่วนตัวนิดนึง
อะไรนะฮะ
เออคุณสองคนดูแลร่างกายอย่างไร
ผมอยากรู้พี่นกมากกว่า
อ้าวผมอยาก
ต้องไปโดนแดด
ผมเห็นคุณมานานนานแล้วใน
ของผมนี่ไม่ยากครับ ผมก็รอเนี่ยนะครับอันหนิงครับ
พอแล้วไม่ต้องตอบไม่มีใครอยากรู้ นี่ก็บ้าจี้
ก็อยากรู้ผู้หญิงต้องไปโดนแดดโดนอะไรอย่างนี้
เออเออเออทะเลทะเล
พี่นกอะ
ก็คือดูแลปกติอะค่ะ ก็ออกกำลังกายแล้วก็เวลาเวลาที่เราทำงานอย่างเงี้ยมันผลิตภัณฑ์มันเป็นเรื่องสำคัญนะเวลาแต่งหน้าเวลาโดนแดดโดนลมอะไรพวกเนี้ยค่ะ มีพอดีมีคนดูแลค่ะ
อ่าถูกต้องเป็นที่รู้ๆกันได้เห็นข่าวว่าจะมีเวิร์กชงเวิร์กช็อปอะไร
ใช่ค่ะ
ไหนไหนบอกนี่เกี่ยวกับการแสดงกับดูแลผิวพรรณ
ค่ะคือช่วงเอ่อเดือนธันวาค่ะ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวานะคะ ก็จะมีเวิร์กช็อปของ L'Oreal นะคะ เป็น
ค่ะ
กิจกรรม L'Oreal Acting Workshop ค่ะ กับนกสินจัย สอง วันด้วยกัน คือเราจะมีการพูดคุยในเรื่องของการ makeup ต่างๆ แต่งหน้าแล้วก็การดูแลผิวพรรณแล้วก็มีการเอ่ออะไรอ่ะ เหมือนสอนการแสดงด้วยค่ะก็ก็น่าสนใจดี
สองวันนั้น
สองวันนั้นค่ะ
เปิดให้ใครได้เข้าไปร่วมบ้างล่ะฮะ
ได้หมดเลยค่ะถ้าสนใจก็สมัครเข้ามาเลยก็ดูรายละเอียดตามนี้นะคะ
อืม
แล้วก็เรารับแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ
อ๋อ มีจำกัดก็รีบรีบสมัคร
จำกัด จำกัดด้วย
รีบสมัครนะฮะเอาเป็นว่า
ค่ะ อะไรดี
สนใจจะไปร่วมกิจกรรมกับคุณนกก็สมัครกันได้ตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
ได้ทั้งเรียกว่าดูแลผิวพรรณ
ถูกต้อง
ได้ทั้งด้านการแสดงด้วยเทคนิคการแต่งนงแต่งหน้าได้หมดเลย
ใช่
ครับผมสนใจละครดีๆก็ต้องเรื่องนี้เลยฮะ ทะเลริษยา
ถูกต้อง
อ่าเข้มข้นทุกฉากทุกตอนจริงๆ
ตบกันกระจาย
ถูกต้อง
อ่านะคะทุกวันอะไรบ้างฮะทะเลริษยาพี่หนิงคะ
จันทร์ถึงพฤหัสครับ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ
โอ้โห
โอ้โห เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไหนจะให้พี่หนิงในฐานะที่
เป็นรุ่นรุ่นพี่
วัยรุ่นตอนต้น
วัยรุ่น
ครับ
ได้ฝากฝากละครทะเลริษยานิดนึง
เดี๋ยวเขากลับอีกนะ
ไหนครับ ก็เอ่อเราก็ได้เล่าให้ไปให้ให้ให้ฟังกันเกือบหมดทั้งเรื่องแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นละครอีกเรื่องซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในครอบครัวของใครก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงขนาดนี้เอ่ออะไรที่เป็นการแสดงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่นำมาจากประวัติหรือความเป็นจริงทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าแต่งเพิ่มเติมสีเข้าไปในนั้น เพื่อให้เกิดอรรถรสหรือว่ารสชาติในการชมเท่านั้นเอง แต่เราก็ไปกรองซะหน่อยหนึ่งว่าสิ่งเหล่านี้ที่ท่านดูในในละครเรื่องนี้แล้วเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตจริง ๆ ก็ได้ ซึ่งเราก็เคยได้ยินข่าวมามากมายแล้วไม่ว่า
อืม
ลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าลูกเพื่อสมบัติ
ครับ
ค่ะ
พี่ฆ่าน้องใคร มันก็มีเป็นข่าวให้เห็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราดูเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น หรือว่าคนที่กำลังคิดอย่างเช่นคุณเป็นต้นเนี่ยก็
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
ผมไม่ได้ผมชี้ผ่านไปข้างหลังนู้น
อ๋อครับครับครับ
มันไม่มีใคร
คุณตากล้องนะฮะคุณตากล้อง
มันไม่ใช่มันไม่มีใครเช่นคุณเป็นต้นคือคุณก็กำลังคิดอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็เมื่อดูละครเรื่องนี้แล้วพยายามที่จะลดลงไป แล้วก็ไม่คิดที่จะไปทำร้ายครอบครัวตัวเอง หรือว่าคนที่เคยมีพระคุณหรือมีบุญคุณ
อืม
อืมอืมอืม
ซึ่ง ตอนท้ายของเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องในละครนั่นก็คือส่วนของเรื่องจริง เราก็เห็นที่จบจุดจบของของเรื่องทุก ๆ เรื่องอยู่แล้ว
ครับ
เหมือนอย่างเพลงที่คุณนันทิดาร้อง
ครับ
ใช่ไหมเพลงอะไรนะ
แหมพี่ครับพี่มาซะ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยพี่มาซะดีเลย
ฮะ กำลังเคลิ้มเลยครับกำลังเคลิ้มเลยฮะ
หนูกำลังอินเลยนะ
โอ้สุดท้ายก็ตายทุกตัวละครเนี่ย
อ่า
อ๋อ
อ่านะคะก็เรียกว่าดูละครแล้วก็ย้อนดูตัวกันบ้างนะคะขอขอบคุณทีมนักแสดงทุกท่านจากทะเลริษยาค่ะขอบคุณ
ละครฉากสุดท้าย
ขอบคุณมากครับ
มากค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะคะวันนี้เราใส่สวยกันมากนะคะพี่ไข่ไม่ได้ดิฉันใส่คนเดียวนะคะก็มีไปคุณสินใจคุณบีน้ำทิพย์ไข่บูติกใส่ก็โอลิเวียไดมอนด์นะคะเครื่องประดับของสาวๆของพวกเรานะคะของคุณมีอะไรให้ไหมคะ
ครับของผมก็ สูตรเจ้าคุณไง
อ่าอืมนะคะ
ก็ใส่อยู่ทุกอาทิตย์นะครับ เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ศุกร์หน้าสองทุ่มยี่สิบห้าทางช่องห้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ผ้าอนามัยโมเดส ครีมทาฟ้าอเมล่าเอ็กซ์และฟูจิฟิล์ม
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ